คฤหาสน์นาตาลีเดวิสหอบลูกกลับไทยไร้เงาสามีทูต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนักร้องมากความสามารถที่หลายคนชื่นชอบกับสาวนาตาลีเดวิส โดยก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันว่าเธอคนนี้ทำเอาหลายคนแอบตกใจ หลังจูนกสิมาศิลาชัย ได้โพสต์รูปภาพครอบครัวของนาตาลีเดวิส พร้อมเผยว่าอีกฝ่ายกำลังจะย้ายไปอยู่ แอล เอ ซึ่งสาวนาตาลีก็ออกมาเปิดใจเรื่องนี้กับแฟนๆ ที่ยังสงสัยอยู่ด้วยการอัดคลิป ไอ จี Story ซึ่งเธอเผยว่ากำลังจะย้ายตามสามีนักการทูต ณ อิทธิกรไปอยู่ แอล เอ เพราะฝ่ายชายย้ายไปรับราชการที่นั่น โดยเธอบอกว่าคนก็ตกใจว่าจะไปอยู่เมืองนอกแล้วหรือ จริงๆแล้วถูกต้องแล้วค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายนปี หกสี่ ต้องบินไปอเมริกานะคะ ไปอยู่เมืองลอสแองเจลิส เพราะว่าพี่ตู้คุณสามีต้องไปปฏิบัติหน้าที่รับราชการเป็นระยะเวลา สี่ ปี ซึ่งเราในฐานะภรรยาและตอนนี้มีลูกด้วย ก็ต้องไปด้วยกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งไป อีกคนก็ต้องตามไปเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไปลุยไปลำบากด้วยกัน เริ่มชีวิตใหม่ในต่างแดนก็คงไม่ง่าย อันนี้ยอมรับ ครั้งนี้ก็ยิ่งยาก เพราะไปแบบไม่ล่ำลาใครเลย ด้วยโควิด คนที่อยากเจอแต่ก็กลายเป็นว่าไม่ได้เจอ ด้วยสถานการณ์ทำให้ทุกอย่างมันดูลำบากไปหมด เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆโดยล่าสุดสาวนาตาลีโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เช็คอินอยู่ประเทศไทย พร้อมบอกว่าสวัสดีค่ะไทยแลนด์ พวกเรามาแล้ว เบนเบนบินกลับมากับแม่สองคนครับ คิดถึงเมืองไทยที่สุด งานนี้แฟนๆ เพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับ ต่างคอมเมนต์ต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว ซึ่งการกลับมาของเธอครั้งนี้ คาดว่าสามีไม่ได้มาด้วย นั่นเป็นเพราะภารกิจมากกว่าอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องฟังจากปากสาวคนนี้ถึงเหตุผลว่าทำไมสามีไม่มาด้วย และวันนี้เราพาทุกคนมาชมบ้านที่ไทยของสาวนาตาลี ต้องบอกว่าหลังใหญ่น่าอยู่มากๆ แถมตกแต่งเรียบง่ายออกแบบในโทนสว่างด้วยนั่นเอง และสำหรับนาตาลีนั้นเธอเข้าวงการจากการเป็นศิลปินดูโอ ภายใต้สังกัด อาร์ เอส Promotion ในนามนาตาลีจัสกี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งขณะนั้นเธอมีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น ส่วนเพลงที่สร้างชื่อเสียงได้แก่ Strawberry แค่อยากให้รู้เจ็บนะ ฝันเล็กๆ ยิ่งทุ่มยิ่งเจ็บ ช่วยทำให้เสียใจเป็นต้น